รู้ข่าวร้อนดาราดังก่อนใครกับ SMS ข่าวดารานิวพลัสทดลองใช้ฟรี 15 วัน สมัครง่ายๆเพียงกดดอกจัน 426 4823 3111 แล้วโทรออก
ใกล้ถึงวันพ่อแล้ว มีอะไรจะเตรียมของเซอร์ไพรส์คุณพ่อยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะก็สำหรับวันพ่อนะคะคือปกติคือหนูกับพี่ชายเนี่ยก็จะแบบคือทุกวันพ่อคือตอนเช้าเนี่ยก็จะเอาพวงมาลัยค่ะ ไปกราบเท้าคุณพ่อค่ะ เป็นประเพณีของที่บ้านอยู่แล้วค่ะ
แต่ปีนี้เราได้มาทำงานแล้ว จะมีอะไรเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เซอร์ไพรส์ไหมเอ่ยเตรียมคิดไว้แล้วหรือยัง
อันนี้ก็ต้องเก็บไว้อ่ะก็หนูคือทุกปีเนี่ยส่วนใหญ่หนูจะเป็นคนที่ชอบแบบชอบของที่ทำเองอะค่ะ ก็จะทำของให้พ่อหรือว่าจะเป็นสิ่งของที่แบบทำแล้วแบบไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้คุณพ่ออะเพราะว่าอยากให้มันเป็นของชิ้นเดียวที่มีบนโลก
รู้สึกว่าเรามาทำงานตรงนี้ คุณพ่อไว้ใจห่วงเรามากน้อยแค่ไหนไหมเคยถามท่านไหมเอ่ย
คุณพ่อห่วงมากค่ะ เพราะว่าแบบคือปกติเนี่ย คุณพ่อจะไม่ปล่อยให้หนูไปแบบไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะต้องขึ้นรถโรงเรียนกลับบ้านเองตลอดเวลาคือจะกลับรถโรงเรียนตลอดคือจะไม่ให้กลับบ้านเองเลยค่ะ ก็คุณพ่อเป็นห่วงมากก็มาตรงนี้คุณพ่อก็ห่วงแต่ว่า คุณพ่อก็ไว้ใจพี่ๆที่เขาดูอ่ะก็ฝากพี่ๆเขาดู
งั้นถ้าคุณพ่อดูอยู่จะพูดอะไรถึงคุณพ่อคะในวันพ่อปีนี้
ค่ะก็สำหรับวันพ่อปีนี้นะคะ ก็ ถึงแบบว่าน้ำหม่ำมาทำตรงนี้อะน้ำหม่ำอาจจะแบบมีเวลาให้กับป๊าป๊าน้อยลง แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะแบบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยน้ำหม่ำก็ยังรักป๊าป๊าเสมอ ก็ขอให้ป๊าป๊ามีสุขภาพแข็งแรงนะ
จริงๆแล้วเราห่วงอะไรคุณพ่อเป็นพิเศษไหมคะ ร่างกายสุขภาพของท่านห่วงอะไร
ค่ะก็ห่วงสุขภาพของคุณพ่อ เพราะว่า คือคุณพ่อเนี่ยดูเหมือนจะแข็งแรงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ป่วยง่าย แล้วก็อายุก็เริ่มเยอะแล้วด้วยก็อยากให้คุณพ่อดูแลสุขภาพค่ะ
โอเคค่ะ